เดี๋ยวครับโกแปดซ่าทาฮาเฮครับ
เราจะมาร้องเพลงของบาลาด้านะครับ ตาที่กาบบนหัวบอส
ใช่ครับไทยกาดอย่างเงี้ยครับเพลงเยอะครับท้ายเงี้ยครับ
ครับติดตาม ติดตามชมครับ ฉันอยากจะถามเภสัชว่าไอ้บอสเป็นขี้กาที่หัว ที่บางไหมที่ช่วยรักษาให้เดเภสัชก็ตอบกลับมาว่างั้นเอาขวดนี้กลับไปใช้ใช้แล้วจะติดใจแต่คงต้องใช้ทีทีแกเอามาแล้วข้างกล่องบอกว่าใช้ทาใช้ตรงที่หัวที่มีปัญหาหนักหนาเชื้อราที่เกิดบนหัวไอ้บอดแกเอามาแล้วข้างกล่องบอกใช้ทาใช้ตรงที่หัวที่มีปัญหาหนักหนาเชื้อราที่เกิดบนหัวไอ้บอดซีซีเลซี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 ซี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 ต้องใช้ซีมาโลชั่นซีซีเลซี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 ซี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 ต้องใช้ซีมาโลชั่น
และ
เตือน
น้ำกระเท้า
ไปต้องสู้
กันตามมือและเท้าที่รัก
ที่ห่วงใน รีบพาก่อนที่จะลามไปใหญ่แกเอามาแล้วข้างกองบอกใช้ทาใช้ตรงที่หัวที่มีปัญหาหนักหนาเชื้อราที่เกิดจากหัวไอ้บอดแกเอามาแล้วข้างกองบอกใช้ทาใช้ตรงที่หัวที่มีปัญหาหนักหนาเชื้อราที่เกิดจนหัวไอ้บอดซีซีเลซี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 ซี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 ต้องใช้ซีมาโลชั่นซีซีเลซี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 ซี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 ต้องใช้ซีมาโลชั่น